สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างเมืองแปลงบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ ในวันนี้ รายการนี้เป็นรายการพิเศษ ซึ่งเราจะได้คุยกับสถานการณ์ที่ สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันรายการนี้เป็นรายการทางการเมืองของท่านเอง ที่กับผมสมพร บุษกะเป็นผู้ดำเนินรายการรายการนี้ เราได้นำเสนอแนวทางหลักการหลักวิชา ในการที่จะนำสู่ไปการสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติ ตามแนวทางของรัชกาลรัชกาลที่ 7 เรียกว่าประชาธิปไตยที่มีคุณธรรมแบบไทย และเพื่อทำให้เกิดความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และความไพบูลย์ของประเทศพร้อมทั้งให้เกิดสันติภาพที่ถาวรในโลกนี้นะครับ รายการนี้ได้ดำเนินรายการมาในช่วงนี้ ถึงวันที่ 16 มีนาคมนี้นะครับ เรียนว่ามีนาอากาศร้อนมาก แล้วก็ต่อไปก็บอกอากาศร้อนขึ้นไปอีกในเดือนเมษา เราก็ต้องชโลมใจด้วยมีจิตใจที่มีคุณธรรมนะครับ ท่านผู้ชมท่านฟังครับวันนี้เป็นรายการพิเศษ ซึ่งกับผมได้กราบเรียนเชิญ ผู้ใหญ่แล้วก็ท่านก็ได้ให้เกียรติในรายการนี้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อจะได้ ร่วมนำเสนอในทางออกของชาตินะครับ ท่านพลเอกสุรินทร์พิกุลทองสวัสดีครับ
ครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในนามของรายการนี้ เพื่อจะได้นำความคิดความเห็น ประสบการณ์ของท่าน <laughs> มาสู่พี่น้องประชาชนเดิมท่านเป็นประธานอะไรฮะที่
ประธานแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ของรัฐ ของกองทัพบกแล้วของสำนักนายกเรื่อยมา
ครับ ครับ
ถ้านับเป็นคำสั่งทุกครั้งที่เปลี่ยนรัฐบาลจะตั้งมีชื่อผมตั้งแต่ปี แล้วตั้งปี 31ถึงปี
ครับ ครับ
52จนถึงวันนี้ยังมีกรรมการอยู่
<laughs> ยังต่อเนื่อง
ทุกนายก ต่อเนื่องมาเรื่อยกรรมการอย่างเช่นนะครับอยู่
ตลอด ครับ
เรื่องการแก้คือว่าความขัดแย้งระหว่างรัฐกับประชาชนในที่ดินของรัฐครับ
ครับครับ ท่าน The Old Soldier Never Die นี่หมายถึงท่าน <laughs> ท่านเดี๋ยวนี้ยังปฏิบัติภารกิจ เพื่อประชาชนเพื่อชาติอย่างสำคัญ
ก็ยัง
ท่านอยู่รุ่นไหนอย่างไรครับในว่า
ถ้าจปรก็รุ่นจปรรุ่น 17 รุ่นเดียวกับประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะ
จปร รุ่น 17นะ อ๋อท่านพลเอกประวิตรรองนายกครับ
แต่ถ้า จริงๆแล้วก็ผมก็เป็นอายุคนที่มากที่สุดในรุ่นนะ
อ๋อครับ
เพราะผมไปหาเงินก่อนมาเข้าเตรียมทหาร
ครับครับ ครับ
ผมมีเงินเดือนก่อน
ครับ
เข้าเตรียมทหาร ก็เป็น
แล้วก็ มูลเหตุที่ว่าท่านอยู่กองทัพแล้วก็ได้ดำเนินการตามหน้าที่แล้วเนี่ย ที่ท่านจูงใจที่มาได้ ทำเรื่องของที่ดินให้กับรัฐบาลกับกองทัพนี่เป็นมายังไงครับ
อ๋อครับ คือเดิมผมเป็นเหล่าทหารช่างนะครับ
อ๋อท่านช่างครับ
ทหารช่างจบเหล่าทหารช่าง จบเมื่อปี 12เนี่ยถนนสายแรกก็สร้างที่เพชรบุรี
อ๋อ
เชื่อมถนนเพชรเกษมเข้าไปยังอำเภอหนองหญ้าปล้อง ทหารช่างทำ ท่านในผู้ว่าบอกว่ามีเงินอยู่100,000เนี่ย15 กิโล
15 กิโล
ถ้าจ้างเขาทำคงไม่พอ
ครับ
ให้ทหารช่างช่วยทำหน่อย เจ้ากรมสมัยนั้นคือชื่อท่านพลตรีกมลพิจิตรคดีพล เขาเรียกไอ้ลินมามึงไปจัดการ ต้องเสร็จถ้าไม่เสร็จมึงเสร็จ
ครับครับ
ผมก็ไปทำจนเสร็จนะฮะทำโดยที่ เราใช้ระดมสรรพกำลังหมายความว่าออกคำสั่งฝึก ทหารทุกคนฝึกบทแล้วก็ร่วมมือกับชาวบ้านก็ทำถนนจนเสร็จ ภายในเวลา2 เดือนเสร็จ
2 เดือนเองนะ15 กิโลเนี่ย
2 เดือนกัน ครับ2 เดือนนะ
100,000 บาทเลยนะ
ครับ100,000 บาท
ครับ
นี่เงิน100,000 บาท
โอ้ไม่ได้เชื่อครับ โอ้เป็นหนองยับว่องที่ว่า
ครับแต่แล้วงานสุดท้ายของทหารช่างคือผม ทำถนนปรับที่เพื่อก่อสร้างเรือนในร้อยที่เขาชะโงก
อ๋อครับ
ตอนนั้นผมเป็นรองผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 111ก็สร้างตั้งแต่
ครับ
ปี 25 26 ถึงสิงหา 27 ก็เสร็จทั้งหมดทั้งปรับพื้นที่ขุดสระทำถนนทางเข้า จนทั้งเสร็จเรียบร้อย ก็ เป็นที่น่าอะไรอ่ะ คือถนนที่เรียบร้อยเนี่ย ผมถูกด่าอยู่เดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะว่าไม่ต้องซ่อมเลย
อ้าว
ไม่ต้องซ่อมเลยครับ
ไม่ใช่ว่า4 ปีซ่อมครั้งหรือ1 ปีซ่อมครั้งนะ
ไม่ใช่ เลยถึงวันนี้ไม่ต้องซ่อมเลย
ถึงวันนี้ไม่มีการซ่อม
ไม่ต้องการซ่อม
ก็
นั่นคือ
เลยถูกด่าว่าไม่สามารถตั้งงบซ่อมได้
เป็นคำพังเพยที่เขาพูดกันนะบอก
ครับครับ
เองสร้างถนนนี่เพื่อนด่าเพียบเลย เพราะเราเปิดตำราทำที่โรงเรียนร้อยนี่สอนสามสมัยผมเรียนนะ
ครับ
สามช่างด้วยกัน คือ โยธา ไฟฟ้าเครื่องกล
ครับ
ก็เรียนทั้งสามช่างแต่เรียนแบบเป็ด แต่พอแยกเหล่ามันเป็นเหล่าฐานช่างก็เรียนเพิ่มเติม เรียนเพิ่มเติมในการสร้างถนนหนทางสร้างอาคารสร้างอะไรต่างๆนี่ก็เรียนเพิ่มเติมจนสามารถจะเขียนแบบออกแบบได้นะออกแบบคำนวณได้ คำนวณเสาคำนวณขาคำนวณตรงคำนวณถนนเนี่ยทำได้หมดนะฮะคือฐานช่างก็สามารถทำได้แล้วก็ทำได้ถ้าทำกันจริงๆตามตำราแล้วเนี่ย การทำถนนนะครับทำสนามบินเนี่ยตำราเล่มเดียวกันในโลกเลย
อ๋อเหมือนกันหมดทั่วโลกนะ
เหมือนกันหมดไม่ว่าจะกรมทางหลวงทำใครทำเหมือนกันตำราเล่มเดียวกัน
เหมือนกันหมดครับ
เหมือนทั้งโลกเลยวิธีการเหมือนกันหมด จะถามว่าถนนบางสายทำไมมันทรุดเร็วทรุดเร็วอันนั้นก็แล้วแต่ว่า
แล้วแต่ ครับ
ทำได้ตามตำราจริงหรือเปล่า
ครับ
ทำแบบประหยัดทำแบบอะไรเงินน้อยทำน้อย
เขาก็
หรือเงินมากเหลือเงินน้อยก็แล้วแต่
ครับ เขามีผมได้ข่าวว่ามีคนบ่นมากเรื่องถนนเนี่ยครับ
ครับ
บอกว่าเขาให้ท่านทำเนี่ย ไม่ใช่4 ปีซ่อมครั้งหรือไม่ต้องซ่อมแต่บอกว่าให้ทำแล้วซ่อมทุกปี <laughs> ทำอย่างนี้ผิดผมได้ยินอยู่บ่อยนะครับซึ่ง ท่านผู้ใหญ่บางคนบอกว่า ทำถนนเมืองไทยไม่กี่กิโลนี่ประเทศจีนก็ทำได้หลายสิบกิโล <laughs> ทำนองนั้นครับก็ดีครับท่านครับ
ก็
และเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่ท่านได้มาจับเรื่องของที่ดินนะครับ
ทีนี้ เรื่องที่ดินนี่คือผมพอสร้างถนนที่ร้อยเสร็จเนี่ยทางไปประพันโท
ครับ
ก็จะเต็มขั้นแล้ว
ครับ
ก็ย้ายเข้ามาอยู่ส่วนกลาง อยู่กรมส่งกำลังบำรุงทหารบกซึ่งรับผิดชอบ ในกองเรียกกองนี้กองรับผิดชอบเรื่องอสังหาริมทรัพย์
โอ้ครับ
ของกองทัพบก
ครับ
และที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ว่าทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้
ครับ
หมายว่าบ้านตู้อะไรทั้งหลายที่เคลื่อนที่ไม่ได้ทั้งหลายทรัพย์ของกองทัพบก แล้วต่อท้ายด้วยและที่ดิน
ครับครับ
พอผมไปเป็นผอ.กองพับเนี่ยพอและที่ดินพับเนี่ยถามว่า ก็ต้องดูว่าที่ดินกองทัพบกเราได้ไปยังไงที่ใช้ทุกวันได้ไปยังไง
ครับ
ว่าโอ้ก็มีอยู่สองอย่างสามอย่าง อย่างแรกคือ อยู่เดิมหน่วยตั้งอยู่เดิมมาแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งที่สองสองเป็นหน่วยตั้งอยู่เดิมที่เดิม อันที่สองออกพระราชกฤษฎีกากำหนด
เรามีกฤษฎีกา
ห่วงห้าม
ครับผม
กำหนดให้เป็นที่ตั้งนู่นที่ตั้งนี่ไป
ครับ
อันที่สามมีคนบริจาค
อ๋อครับ
จาก แล้วไอ้บริจาคกับซื้อนี่พอกันจะไปซื้อที่ดินมาหรือคนบริจาคมาก็มีสามทางด้วยกัน นี่ปัญหาที่เกิดขึ้นผมจับนี่คือว่าที่เราห่วงห้ามนี่แหละ
ครับ
เราห่วงห้ามตามพระราชบัญญัติสงวนห่วงห้ามที่รกร้างว่างเปล่า
ครับ
พ.ศ. 2478 78 2478ถ้าต้องทางราชการต้องการจะห่วงห้ามที่ดินตรงไหนไว้ใช้ราชการให้ออกเป็นพระราชกฤษฎีกา
2478ครับครับ อ๋อครับ
ก็ออกจากราชการหลังจาก78เป็นต้นมา ก็มี79 80 81 83 84เรื่อยมา5ฉบับด้วยกันของกองทัพบก
ของกองทัพโดยเฉพาะนะฮะ
ของกองทัพ
อ๋อ
ของในนามของกระทรวงกลาโหมก็ใช้ของกองทัพบก
ครับครับครับ ครับ
ของกองทัพเรือก็มีอย่างเช่นบริเวณเกาะกู่เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นของกองทัพเรือใช้
ต้องครับ
ห่วงห้าม ที่ในพระกฤษฎีกาห่วงห้ามเนี่ยมันห่วงห้ามที่รกร้างว่างเปล่า ไม่ใช่ที่ที่มีคน
อันนี้คือกฤษฎีกาในการที่จะ
ห่วงห้าม
หวงที่ดินที่หวงห้ามนะครับ
เนี่ยเขาเขียนไว้เป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตห่วงห้ามที่รกร้างว่างเปล่า
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราห่วงห้ามขอบเขตโต๊ะเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดเอาเท่าที่รกร้างว่างเปล่า ที่เป็นบ้านเป็นช่องเป็นมันไม่เกี่ยว
ครับอันนี้คือ
คือกฎหมายบอกไว้
กฎหมายเป็นกฤษฎีกาบอกไว้ นะครับ
ทีนี้ ผมต้องบอกสมัยก่อนเนี่ยพอออกพระราชกิจาแล้ว ที่มันกว้างอ่ะ ไม่สามารถจะไปสำรวจได้ใครอยู่บ้างอะไรบ้างครับก็ใช้เรื่อยไปคนในนี้ที่เคยอยู่10 หมู่10หลังคาเรือนก็เป็น20หลังคาเรือนก็เป็นธรรมชาติ
ครับ
นั่นก็ขยายไป
ก็โตขึ้นไปครับ
โตกันไปคนข้างนอกเข้ามาก็เข้ามาบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ถูกบุกรุกก็เกิดความขัดแย้งกัน มาถึงผมก็มีเรื่องที่ร้องเรียนมีเรื่องขึ้นศาลฟ้องกันเยอะ
ก็นี่พันมาถึงเขาเรียกว่าประชาชนแล้ว
ต้องมีเรียน ใช่ประชาชนก็เดือดแล้ว
ครับต้องไปศึกษาหาความรู้ว่าไปเกี่ยวพันกับ
ครับ ครับนี่ประชาชนเนี่ย
ขัดแย้งยังไง
ไม่ว่าประชาชนหรือราชการเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่คนดีทั้งหมด ที่ในหลวงรัชกาลท่านพูด
ครับ
นะคนชั่วก็เยอะคนผิดก็เยอะคนก็ไม่เพราะฉะนั้นก็ เราต้องการความถูกต้อง สิทธิของประชาชนแค่ไหนมีอยู่จะต้องไม่ละเมิด
ครับที่
และคน
ครับ
สิทธิของราชการแค่ไหนก็แค่นั้นแต่เราจะช่วยประชาชนอย่างไรก็ว่าอีกเรื่องนึง
ครับ เซอร์เวย์ส่วนใหญ่เพราะงั้นท่านก็เลยไปเกี่ยวพันกับเรื่องของที่ดิน
ครับ
แล้วก็เลยเป็นยังไงครับถึงได้ ตั้งแต่ท่านนายกชาติชายให้มาดูแลเรื่องที่ดินตลอดมาเนี่ยครับ
คือ ทีนี้ตอนนั้นนะ
ครับ
ผมมาเป็นผอ.กันเนี่ยแต่พระราชชัยเป็นนายกรัฐมนตรีพอดี
ครับ
บอกเรื่องนี้ทำในกองทัพบกไม่ได้ ต้องรัฐบาลเป็นคนทำ
อ๋อครับครับ
เพราะเป็นออกพระราชกิจการเป็นกฎหมายนะ
ครับ
ผมก็ร่างหนังสือให้ผบ.ทบ.เซ็น ว่าขอให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เรื่องนี้โดยการนัดประชุมนี้แต่
ครับ
วันที่ไปยื่นหนังสือเนี่ยผมพันเอก
ครับครับ
ไปตัวเล็กๆไปยื่นหนังสือถือไปเองกับ ท่านนายกชาติชายท่านเรียกว่ายังจำแม่นเลยไอ้หนูมาได้ไงเนี่ย
ครับ ครับ
คือมันต้องผ่านบก.สูงสุดบก.ไฟมาเรื่อยถึงจะถึงมาถึงท่านนะเราเนี่ยไม่มีโอกาสไปพบท่านหรอกเพราะแค่พันเอกเนี่ยนะผอ.กองจะไปพบนายกรัฐมนตรีเนี่ยยากแต่บังเอิญพันเอกสุรินทร์ลุยถึง
ครับ ท่านนายกครับครับ ครับ ครับ ครับ
ท่านก็มีเมตตาครับเมตตาบอกท่านบอก พอรู้ว่าเป็นปัญหาเรื่องด่วนความเดือดร้อนของประชาชนครับ ท่านก็เรียกหน้าห้องบอกเฮ้ยมาดูมาดูนี่นี่เอานี่ไปเอานี่ไป
ครับ
แต่แล้วก็ตั้งแบบนั้นมาก็ตั้งกรรมการขึ้นมา
ครับ
ที่สำนักนายก ให้มีรองปลัดสำนักนายกเป็นประธาน ผมก็เป็นกรรมการตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแต่ปี31เรื่อยมาจนถ้าเป็นออกมาเป็นมติครม.ปี33
ดังนั้นครับ อ๋อครับ33เป็นมติครม.
เป็นครั้งแรกเลยว่า
เลยครับ ครับ
จะแก้ปัญหานี้อย่างไร
อ่า
หลักๆก็คือหนึ่งสำรวจแนวเขต
ครับ
ทำแนวเขต สำรวจประชาชนทำแนวเขตของประชาชน
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อหนึ่งเพื่อรักษาเขตภายนอกเนี่ยคนภายนอกเข้าไปแล้วเนี่ยเอาที่เข้าเขตของห้ามนะหมู่บ้านที่อยู่เดิมเนี่ย ก็มีขอบเขตอยู่ก็ไม่ขยายออกมานะคือรักษาสิทธิ์ทั้งชาวบ้านและรักษาสิทธิ์ของส่วนรวมไว้ ก็ เป็นมติครม.และทางนี้ให้ทำทุกประเภทของที่ดินของรัฐ
ก็หมายถึงทุก ชนิดเลยนะทุกประเภทที่ดินเลยครับ
ทุกที่เลยไม่ใช่เอาของกองทัพบกอย่างเดียวแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ครับนั่นดิ
มติครม.อันนั้นเนี่ย
ครับ
หว่านแหเลยว่า
เป็นคำสั่งนายกแล้ว
ทั้งที่ป่าสงวนอุทยานทั้งหลายที่เป็นที่ดินของรัฐทั้งหลายเนี่ยให้ทำทำนองเดียวกันนี้ด้วยทั้งหมดเพราะมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ อ๋อครับ
เพราะมีปัญหา
ท่านก็เลยรับหน้าที่ นี้มายาวเหยียดเลยนะทุกรัฐบาลเลยนะ
เป็น ยาวนาน ยาวเหยียด ทุกรัฐบาล
ทุกรัฐบาล
จนทั้งรัฐบาลเดี๋ยวนี้ยังมี
นี่ดี จนถึงรัฐบาลนี้
อยู่
ก็ยังดูแลอยู่ครับ
ยังมี ยังตั้งอยู่
นี่แหละวันนี้ผมเลยภูมิใจมากที่ได้ เรียนเชิญท่านเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันพิพาทกันเมื่อก่อนชาวบ้านกับราชการ
ครับ
เดี๋ยวนี้ราชการก็พิพาทกันเองอีกแล้วแล้วก็ดำเนินการไปถึงความมายา อย่างกรณีเขาใหญ่นะครับอันนี้เราจะได้พูดในรายละเอียด
เขาใหญ่ครับ
ผมจึงเรียนถามท่านว่า เราดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคือปัญหาประเทศไทยนะครับหรือประเทศสยามเนี่ยครับ เป็นราชอาณาจักรสยามนะครับ การที่ทหารเนี่ยได้ศึกษามาทั้งหมดเรื่องการก่อตั้งชาติการก่อตั้งรัฐสมัยใหม่ Nation State เนี่ยนะครับของรัชกาลรัชกาลที่5ที่เรียกว่าการที่จะสร้าง การปกครองที่เป็นธรรม มีคุณธรรมเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือตั้งรัฐแห่งชาติ คือ Nation State นะครับและขั้นตอนที่สองก็คือสร้างการปกครองที่เป็นธรรม ท่านฉายภาพรวมได้ไหมว่า ปัญหาที่ การตั้งราชอาณาจักรและก็ทหารเนี่ยเป็นผู้รักษาอธิปไตยของดินแดนด้วย ทำนองนี้นะครับมันเป็นมาเป็นไปอย่างไรที่รัชกาลรัชกาลที่5ท่านได้วางรากฐานไว้ครับเชิญครับ
ถ้าดูเรื่องของ ขอบเขตประเทศสยามแล้วเนี่ย
ครับ
ผมต้องเรียกว่า แทบจะน้ำตาร่วงนะถ้าพูดถึงรัชกาลที่5เนี่ย
ครับ
พอประกาศเป็นราชอาณาจักรเดียวกันครับแต่เรื่องการบริหารการปกครองก็มีก็ตั้งกระทรวงตั้งอะไรก็ว่าไป
ครับครับ
แต่เรื่องขอบเขตเนี่ยท่านลึกซึ้งมาก
ครับ
ด้านตะวันตกเราจากเชียงรายถึงประจวบมีชนเผ่าอยู่ชายแดนเลยเนี่ยคือกะเหรี่ยง
ครับ
ท่านให้สักข้อมือผู้ชายกะเหรี่ยงไว้ 2,000 คน 2,000 หมู่บ้าน
สักข้อมูล
สักข้อมือมือขวาด้วยธงช้าง
อ๋อครับ
ธงช้าง พอลงไปทางทะเลตั้งแต่ระนองลงไปเนี่ยไปนะ ก็เอา ชาวเลจากลันตาไปวางไว้3เกาะ ลัน มีอาดังหลีเป๊ะราวียันมาเลไว้เลย
ยันอังกฤษไปเลย
ยันอังกฤษไว้เลยนะครับนั่นไปเลย
<laughs> ครับ ครับ
ทางด้านตะวันออกฝรั่งเศส
ครับ
อย่าให้คนอีสานไปไว้ท้ายเกาะกูด
หมอเหรอฮะ
เกาะกูดตรงติ่งตั้งท้ายสุดเลยท้ายเกาะกูด
โอ้คนอีสานเราเนี่ยไปอยู่เกาะชาวเล <laughs> ชาวเลครับ
อยู่เกาะกูดเลย มันเหมือนอยู่ที่นั่นเลยอยู่ที่เกาะเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ ตั้งเป็นกิ่งอำเภอก่อนมันคือตั้งเป็นกิ่งอำเภอ เกาะกูดจังหวัดตราดก่อนกิ่งอำเภอเกาะช้าง
โอ
แค่คนไม่กี่คนนี่แหละตั้งเป็นกิ่งอำเภอก่อนนี่คือรัชกาลที่ห้า
้ ครับ คือกโลบาย
ใช่
กุศโลบายนี้เรียกว่าตรึงประเทศไว้เลยครับครับ
ตึงเลยตึงขอบเขตชัดเจนเลยว่าเพราะนั้นก็มีแม่น้ำโขงกั้นมาใช่ไหมพอถึงตรงถึงทะเลปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ
เอาคนอีสานไปวางไว้
ครับ
ตอนหลังมาประกาศเป็น กองทัพเรือประกาศหวงห้ามคลุมเกาะกูดทั้งหมดเกาะกูดทั้งหมด
ผมก็พูดครับ
ก็มีความขัดแย้งกันผมก็ไปแก้เหมือนกันแบบ
ครับ
บอกเฮ้ยไม่ใช่นะ
ท่านไปด้วยเหรอฮะ
ใช่บอกเฮ้ยไม่ใช่นะเขามาอยู่ในรัชกาลที่ห้า
ครับ อ่า อ่า
เป็นของเขาแต่ว่าไอ้ที่เขาบุกรุกไปต้องถอยมานะไอ้ที่เขาให้ไว้เดิมทำได้แค่ไหนแค่ไหนก็แค่นั้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
นี่คือ สรุปแล้วเนี่ย แต่ว่าไปแล้วเนี่ยเรามีราชอาณาจักรเรามีขอบเขตอยู่ว่าวันนี้ด้วยเลยเนี่ยไม่ถูกมหาอำนาจทั้งหลายเข้าไปเนี่ยเพราะรัชกาลที่ห้า
เขาก็มันโดยรับรองโดย สากลหรือสหประชาชาตินะครับตอนนั้นสันนิบาตชาติ
ครับ ครับ ครับ
คือรับรองว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นราชอาณาจักร
ครับ
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ใช่
มีที่ดินร่วมกัน
มีประชาชน
คนร่วมกันประชาชนร่วมกันการปกครองร่วมกัน
ร่วมกัน ครับ ครับ
เศรษฐกิจร่วมกันใช่ไหมแล้วก็เป็นเรื่องของภูมิธรรมแห่งจิตใจ
ร่วมกันครับ
ร่วมกันอันนี้คือเรียกว่าชาติ
ชาติครับ
ครับ มันต่อเนื่องจากชาติตอนยุค feudal state หรือยุคเจ้าครองนครอ่ะ
ครับ
มันต่อเนื่องกัน
แต่แกมันก็
มา
สมัยก่อนของใครของมันใช่ไหมแล้วก็
เป็นใหม่ มารวมๆมาก่อน
รวมๆกันแต่นี่คุมแบบรวมๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเป็นดูแผ่นดินเดียวกันแล้ว
ครับครับ ก็ไปจรดทาง ภาคเหนือใช่ไหมครับ
ครับ
ภาคเหนือ แล้วก็
ภาคใต้
ภาคใต้ ภาคตะวันตก
ตะวันออกอีกทั้งเสียมราชพระตะบองต่างๆเนี่ยใช่ไหม
พระเสมราชพระตะบองศรีโสพล
ใช่ใช่
นะครับ
เป็นราชอาณาจักรสยาม
แล้วก็ทางตะวันตกทางกาญจนบุรีอุทัยธานี
อันนั้น กะเหรี่ยง
เอากะเหรี่ยงอ๋อ
กะเหรี่ยงถือไปเลยกะเหรี่ยงอยู่หมด
กะเหรี่ยง ครับ
กะเหรี่ยงอยู่หมด
คือว่า
ขอบเขตนั่นกะเหรี่ยงหมด ยังมีการประกาศของรัชกาลที่ห้ายังมีอาจารย์บางท่าน
ครับ
ผมจำชื่อไม่ได้นะเขาบรรยายปาฐกถาในที่โรงแรมแห่งหนึ่งบอกว่า ทำนองต่อว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ย
โอ้
ไม่เป็นธรรมไปเอา ล้านนาเชียงใหม่เข้ามาเป็นของไทยได้ยังไงแต่ไม่น่าจะเป็นเมืองประเทศไป
ครับ
ก็มีเด็กสาวคนหนึ่งลุกขึ้นเถียงว่าถ้ารัชกาลที่ห้าไม่เอา ล้านนามาเป็นประเทศสยามเนี่ย
ครับ
ล้านนาเป็นคนกลุ่มน้อยของพม่า
อ่าฮะ
ถามที่ว่าจะอยู่ยังไงวันนี้
ครับ <laughs> นี่
เนี่ยแล้วก็จนกระทั่งอาจารย์คนนั้นอยู่ไม่ได้นะพูดเสร็จก็ต้องออกจากเวทีไปเลยเนี่ย
ก็นั่นเนี่ย
นี่คือ ไม่รู้ความลึกซึ้งของรัชกาลที่ห้าและหัวใจของประชาชน
ครับ
ผมว่ารัชกาลที่ห้าท่านกำหัวใจประชาชนไม่ได้หมด
ครับ
กำหัวใจประชาชนได้เรียกว่าท่านยังเรียกว่าพระปิยมหาราชใช่ไหมเป็นที่รักของประชาชน
ครับนั่นเป็นที่รักยิ่งอย่างยิ่งที่รักอย่างยิ่งครับ
อย่างยิ่งครับครับ ก็เนี่ยความเป็นมาของแผ่นดินไทยเป็นอย่างนี้นั้นสิทธิเป็นอย่างนี้
ครับ ทีนี้ ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าการสร้าง ชาติเนี่ย เกิดขึ้น อาจจะในยุคสมัยใหม่นะฮะ nation state แต่ว่าความจริงกองทัพนี่เป็นกำลังหลักนะในการที่สถาปนารัฐสยามนะครับ
ครับ
กองทัพนี่สำคัญ
คือถ้าพูดแล้วกองทัพเป็นคนกำหนดขอบเขต
อันนี้อะไรครับ
เพราะ แผนที่ที่ทำจะสมัยไหนแล้วแต่
ครับ
คนที่เราขอบเขตราชอาณาจักรทั้งหลายหรือเมืองไหนนะคือกองทัพ
ครับ
แม้แต่สมัยเป็นเมืองมีเมืองขึ้นเนี่ย ทหารของล้านนาเขาก็กำหนดขอบเขตล้านนาของเขา
ครับ
แต่ของเขาไม่ใช่พลเรือนไปกำหนดเขต
ครับ
นะนั้นทหารเนี่ยถือแล้วคือกองทัพของรัฐนั้นเนี่ยมีหน้าที่คือขอบเขต
ครับ
อันนี้ชัดเจนครับแล้วตั้งกรมแผนที่ขึ้นมาสิ่งแรกที่ทำคือแนวเขต
แนวเขต หมายถึงกรมแผนที่ทหารเนี่ยนะครับ
ประเทศสยาม ครับที่เดิมมันมีหน้าที่ทำเลยแนวเขตเนี่ยปักหลักปักบุตรแนวเขตเนี่ยกรมแผนที่ทหารมีหน้าที่เลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ไม่มีหน้าที่อย่างอื่นที่ไปทำแบ่ง ไม่ค่อยว่ากัน
ที่ว่าทุกฝ่ายเวลาอ้างก็ต้องเอาแผนที่ทหารที่ทำทุก5 ปีใช่ไหมท่านครับ
ใช่ครับมีการเปลี่ยนแปลงให้มันทันสมัยคือแผนที่ทหารเนี่ยทำขึ้นมาเนี่ยเป็นแผนที่ภูมิประเทศ
ภูมิประเทศ
บอกว่าตรงนี้เป็นไอ้นั่นเป็นภูเขาเรากาเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นแม่น้ำลำธารเป็นอะไร
ครับ
ตามมาตราส่วนต่างๆที่จะเอาไปใช้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าตรงนี้เป็นป่าสงวนการเป็นป่าสงวนได้
ครับ
เป็นอุทยานได้เป็นไอ้ ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันนะฮะเกี่ยวภูมิศาสตร์ภูมิประเทศอย่างเดียว
เป็นหน้าที่ของคนอื่นเขา ภูมิประเทศอย่างเดียวเป็นอะไรบอกนั่นเองเป็นภูเขา
อ๋อ ครับ
และมีความสูงเท่าไหร่จากระดับน้ำทะเลและมีค่าพิกัดบนโลกนี้เท่าไหร่จุดเนี้ย
ครับ
ยอดเนี้ยพิกัดเท่าไหร่ของโลก
ครับ
แต่นี้เท่านั้นแผนที่ทหารแล้วก็ปรับให้ทันสมัยอยู่เรื่อยพอมีการเปลี่ยนแปลงป่าหายไปอะไรไปก็ถ่ายรูปไปเอาเป็นที่โล่งไปแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับก็ว่า
ไม่มีหน้าที่กำหนดเขตอย่างอื่นกำหนดเขตอย่างเดียวคือเขตประเทศ
ครับเป็น เขตราชอาณาจักรนะ
ราชอาณาจักรอย่างเดียวครับ
เขตราชอาณาจักรว่า
ครับ
อยู่ส่วนไหน
ครับ
ครับหรือยังกรณีที่ยัง ขัดแย้งกันอยู่หมายถึงยังพิพาทกันอยู่ว่าเจรจากันอยู่
ใช่ใช่ ยังปักหลักไม่ได้ก็ยังก็ว่ากันไป
ยังโนแมนแลนด์
ครับครับครับ
ก็ว่ากันครับ ก็ นี่เราเห็นฉายภาพได้รวมทั้งหมดแล้วทีนี้ผมจะกลับเรียนถามท่านนะครับว่า พอมันมีที่ดิน 514,000 ตารางกิโลเมตรหรือ320 ล้านไร่นะผมจำไม่ผิด
เนี่ย 320 ใช่ใช่
นะครับ มันจึงเกิดว่าคน หรือประชาชนคน มาอยู่ในที่ดินแต่สมัยตั้งแต่รัชกาลรัชกาลที่5แล้วมาเนี่ยก็มีโฉนดอยู่บ้าง
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นมันทำยาก
ครับ
ไม่ทันสมัยไว้ย่อยๆ
ใช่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 
<laughs> ก็ ไว้ใหญ่ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะท่านครับ มันเป็นปัญหาว่าเมื่อก่อนเราไม่มีเอกสารสิทธิ์ ไม่มีตัวหนังสือเรียกว่าโฉนดนส.3อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
คนเนี่ยได้ถือที่ดินหรือครอบครองที่ดินหรือเป็นเจ้าของที่ดินเนี่ย ก็กำหนดมาจากทำมาหากิน
ครับ
อยากจะเรียนถามท่านประเด็นนี้แหละครับว่าสิ่งนี้ มันถึงเหตุพิพาทกันอย่างไรหรือมันมีกฎหมายภายหลังอย่างไร ครับท่านครับ
คือ ถ้าเป็นพิพาทจริงๆเลยคือเมื่อทางราชการกำหนดขอบเขตไว้ตรงนี้เป็นที่ดินของรัฐนะ
ครับ
และประชาชน ทั้งรู้และไม่รู้นะ
ครับ
ไอ้ที่รู้ว่าเป็นที่ดินของรัฐก็ไม่เข้าไป
อ่าฮะ
ใช่ไหมไอ้ที่รู้ว่าเป็นที่ดินของรัฐก็ยังเข้าไปก็มี
ครับ
กับรัฐเองเนี่ยแหละ นึกว่าทุกตารางนิ้วในขอบเขตพระราชกฤษฎีกานี้เป็นของรัฐหมดก็ไม่ใช่อีกเหมือนกัน
ครับ
มันเข้าใจผิดกัน ทั้งสองฝ่ายเลย
อือฮึ
เนี่ยมีบาง จะพูดไปแล้วก็มีนายทหารชั้นสูงบางท่าน
ครับ
รุ่นพี่ผมนะ
ครับครับ
บอกทุกตารางนิ้วของพระกฤษฎีกานี้เป็นที่ทหารบอกผมบอกไม่ใช่นะครับ ถ้าไปอ่านแล้วคือเฉพาะที่รกร้างว่างเปล่าเท่านั้น นั้นประชาชนที่อยู่เขาอยู่เดิมเนี่ยเขาอยู่ตามกฎหมายอื่น
ครับ
ฉันได้สิทธิ์ตามกฎหมายอื่นของเขานะครับแต่เขาอยู่เดิมครับเนี่ยเราก็กันเขาออกไป ทำแผนที่วงไว้ของเขา เนี่ยเขาจะได้สิทธิ์ด้วยกฎหมายที่ดินได้สิทธิ์สปก.ด้วยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าฮะ
ไม่เกี่ยวกับที่ดินของกองทัพบกไม่เกี่ยวกับของทหาร เพราะฉะนั้นสิทธิ์ของประชาชนหลังจากปี 2479 เนี่ย
ครับ
ใคร 2479 เนี่ยมีพระราชบัญญัติออกโฉนดฉบับที่ 6 ออกมา
คือ2479นะครับท่านครับ
ครับมีพระราชบัญญัติออกโฉนดฉบับที่ 6 ออกมาในมาตรา 13 บอกว่าใครที่ครอบครองที่ดินอยู่ก่อน ผมจำเดือนที่ออกไม่ได้นะ
ก่อน ครับ
ก่อนพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย แล้วทำมากินอยู่ให้ไปแจ้ง
อ่ะก็ให้ไปแจ้งว่า
ทางการว่าฉันครอบครองตรงนี้ทำอันนี้ไว้ทำนาทำไร่มีบ้านนั่นก็ว่าไปเนี่ยเพื่อที่จะ
อ่ะครับ อ๋อครับ
ออกเอกสารให้
ครับ
มันถามว่าถ้าไม่แจ้งอ่ะคนเหล่านั้นที่อยู่มาก่อนเนี่ยเสียสิทธิ์ไหม
ครับ
คำตอบคือไม่เสีย แต่ที่เสียคือว่าขบวนการออกเอกสารสิทธิ์ที่ทางการดำเนินการเนี่ยเริ่มต้นไม่ได้เพราะไม่รู้อยู่ตรงไหนรู้คุณครอบครองอยู่ตรงไหนบ้างไม่รู้
ครับครับ
แล้วราชการเราเนี่ยแต่มักจะออกกฎหมายเนี่ย ให้ประชาชนเป็นผู้ปฏิบัติมาหามาแทนที่จะลงไปหาประชาชน
อ่าครับนี่แหละคือ
เป็นกฎหมายเลยนี่เป็นข้อบกพร่องอันหนึ่งผมคิดอะไรเลย
ถูกต้องครับ ครับเห็นอยู่ครับ
อันหนึ่งว่ากฎหมายเราเนี่ยจะ
ครับ
แปล ป้ายงานเนี่ยไปให้ประชาชนแทนที่เราจะไปหาประชาชนเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ทำไมเรามีที่ท่านพูดตอนก่อนเรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอ
ครับ
มันก็ต้องไปหาประชาชนไอ้คนนี้ยังไม่มีคนนี้ไม่มีก็ทำเรื่องทำราวได้
ไปสำรวจไปหาเข้ามา
ได้อะไรแทนที่จะ
ครับเอาคำร้องไม่ให้เขียน
ให้ประชาชนเดินทางเข้ามาที่อำเภอมาแจ้งอย่างเงี้ยแต่ที่อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็กลายเป็นอย่างนั้นไป
มันก็ตกหล่นไปหมดเลยครับท่านครับ
ใช่ก็เลยตกหล่นที่การตกหล่นเนี่ยนอกจากตกหล่นแล้วจะมีผู้ถือโอกาส
ครับ
นะ คนหนึ่งตกหล่นเสียประโยชน์ อีกคนไม่ได้เสียไม่มีแต่ว่าเข้าไปแจ้งมีอีกก็เกิดสองฝ่าย
นี่เริ่มความขัดแย้งขึ้นแล้ว
มันก็แย้งฝ่ายแย้งแล้วขณะเดียวกันการแจ้งก็เหมือนกันเนี่ย
ครับ ครับ
คนสมัยก่อนแจ้งเนี่ยเฮ้ยเสียภาษีเปล่าวะนึกเสียภาษีงั้นภาคกลางเนี่ย
ครับ
ครอบครองที่50ไร่ แจ้ง20เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเสียภาษี
ครับ
แต่ภาคภูเขาเนี่ย ครอบครองไว้หนึ่งงานเนี่ยแจ้งไว้2 ไร่เพราะกูจะถางต่อ
ครับ
อันนี้เป็นคำพูดของเจ้าพนักงานที่ดินสมัยก่อนนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นถางต่อไปให้ได้ครบตามนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ไปนะมันถ้า รัฐลงไปหาประชาชนตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะไม่มีอย่างนี้จะไม่มีว่ามี50แจ้ง20หรือมี 10มี
มีไร่หนึ่งแจ้ง3 ไร่
แจ้ง3 ไร่มันจะไม่มีอย่างนั้นถ้ารัฐลงไปหาประชาชน
ครับครับครับ ครับ
นี่เป็นข้อเรียกว่าข้อบกพร่อง จะเรียกว่าบกพร่องก็ทำนองว่ามีคนน้อยมีกำลังเงินน้อยอะไรก็ว่าไปหาเหตุไปแต่จริงๆแล้วควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะเรามีราชการ ข้าราชการเนี่ยถึงหมู่บ้าน
มันก็เมื่อก่อนอาจจะเดินทางลำบากกันท่านครับแต่คนมันน้อยนะครับเนี่ยครับ
แต่เรามีผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ผู้ใหญ่บ้านใช่ใช่ใช่
มีกำนันใช่ไหม
ครับท่านครับ
มีนายอำเภอใช่ไหม
ครับเนี่ย
3 คนนี่ก็ทำงานได้แล้ว
สามคันนี่ก็รู้ชาวบ้านหมดแล้ว
ร่วมกันได้ร่วมกันได้แล้วตึงกันได้แล้วเนี่ยแต่ถามว่าทำไมไม่ทำ
ครับ
เราก็หาเหตุไม่ได้เหมือนกัน
นี่กลายเป็นว่าการจัดรูปที่ดินเนี่ยเลยกลายเป็นเชิงรับไปไม่ได้เชิงรุกแล้วก็มีปัญหา
ใช่ใช่เป็นสิ่งที่เชิงแล้วก็เลยมีปัญหา
ก็มีปัญหา นั่นเองแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า มันยังตอนนั้นยังไม่สลับซับซ้อนนะครับที่ท่านบอกว่า2479
น่าจะเก้า
ก็ยังไม่สลับแต่ว่ากฎหมายก็ดีนะพอมาถึงออกกฎหมายฉบับ2497นะครับ
เป็นประมวลกฎหมายที่ดินครับ
เขาว่ายังไงครับเขาว่าไงครับ
หมายว่า ก็เหมือนกับให้อภัยอ่ะคนที่ยังไม่แจ้งให้มาแจ้งใหม่ได้อีก
ครับ อ่าฮะ
คือคนที่ไม่แจ้งมาแต่เดิมเนี่ยก่อนวันที่1ธันวาประจำเบิร์จำได้ว่า
อ่า ครับ
ประมวลกฎหมายที่ดินฉบับ2497เนี่ยออกวันที่1ธันวาคม 2497ใครที่ครอบครองที่ดินก่อน1ธันวาคม2497และยังไม่ได้แจ้งก็ให้ไปแจ้งเสีย
ครับผม ครับ
ตามมาตรา5เรียกว่าแจ้งสค1
อันนั้นยังสามารถทำได้อยู่ยังให้อำนาจอยู่นะครับ
ยังได้อยู่แต่ว่าเมื่อไปแจ้งแล้วเนี่ย
ครับ
จะไม่เกิดสิทธิ์ใหม่นะ
โอ้ครับ
ถ้าคุณเป็นผู้บุกรุกก็เป็นผู้บุกรุกเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> จะไม่เกิดสิทธิ์ใหม่บิ๊กบอกไว้
โอ้ยกำลังน่าสนใจแต่ที่สำคัญที่สุดคือเรายังไม่ได้พูดถึงปัญหาบางประการที่เกี่ยวกับในปัจจุบันที่ขัดแย้งกันแล้วก็แก้ปัญหามันไม่ตกครับ
ครับ ครับครับ
มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ อัน ผมจะกราบเรียนเชิญท่าน พูดคุยพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับเพราะวันนี้หมดเวลา
ครับ อ๋อ
ลงแล้ว
ครับ
ผมก็จะเรียนเชิญท่านอีกพรุ่งนี้ครับครับท่านผู้ชมท่านฟังที่เคารพครับ เราได้เสนอเรื่องของที่ดินซึ่งเป็นปัญหาตั้งแต่ 2479 มาดังว่านะครับ ก็ยังไม่หมดพลเอกสุรินทร์เพชรสุวรรณพลเอกสุรินทร์พิกุลทองนะครับท่านเป็นผู้ที่ จัดเรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะงั้นทางถือโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่านในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็กราบขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ได้ติดตามรายการนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ต้น ผมพร้อมทั้งผู้ร่วมรายการจะขอลาท่านผู้ชมท่านฟังด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ